งานของ กบยางแก้คันนะครับผมไม่ได้ตั้งกล้องนะฮะ สภาพไม้เขาอยู่ตรงนู้นเลย เพราะว่ามันตั้งกล้องไม่ได้โหนี่ตัวนี้ ตัวนี้ท่านเป็นโลแน่นอนนะ โอ้โห นี่ว่าชะโดกัด กัดใต้น้ำแล้วเนี่ยตัวนี้โอ้โห อ้วนมาก เอาแล้วนะฮะ โอเคครับผม กบยางแก้คัน นี่เม็ดคอเลยอยู่ในคอเลยกบยางแก้คัน นี่โอ้โห ไซโลแน่นอนตัวนี้ อุ้ย นี่ ยาวกว่าด้ามคันเบ็ดอีกอะ โอ้โหสุดยอด โอเคนะฮะกบยางแก้คันนะครับสุดยอดมากๆครับ กบยางแก้คัน โอ้สุดยอดเลยตัวเนี้ยเป็นโลเลยนะนี่ตัวนี้นี่ นี่ฮะดูนะฮะ กบยางแก้คันเมื่อวานนี้หลุดนะฮะตัวนี้ตีแล้ววัดไม่อยู่นะ เนี่ย นะกบยางแก้คัน อยู่ข้างในเลยนะ มองเห็นไหมฮะเนี่ย กบยางแก้คัน โอ้สภาพ ตัวนี้เป็นโลแน่นอน โอ้ ไซส์สวยมากตัวนี้ ไซส์สวยมากเลยนะฮะ กบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับดู โอ้โห โอ้โหโอ้โห สุดดิ้นนะฮะนี่ครับใครคันไม้คันมือ ยาวมากตัวนี้ ยาวด้วยอ้วนด้วยนะ โอ้ gripper ทะลุเลยอ่ะ อ้าวทำไงดีล่ะทีนี้ไอ้หนู นะฮะกบยางแก้คัน อยู่ข้างในนี่เลยนะ โอ้ตัวนี้ ไซส์แบบไซส์พี่บิ๊กเลยนะเนี่ย ดูดิเต็มปากเต็มคอ โอ้โหมันสุดยอดจริงๆอะนะ กัดใต้น้ำด้วยนะเนี่ยตัวนี้กัดใต้น้ำ โอ้โห มาเป็นคลื่นเลยนะฮะ นี่สุดยอดมากๆครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับ นี่นะครับผม นี่นะฮะกบยางแก้คันนะครับโอ้โหตัวใหญ่มากตัวเนี้ย ไซส์โลเลยนะนี่ ยาวกว่าด้ามคันเบ็ดอีก สภาพไม้ก็นู่นเลยนะเมื่อกี้ตีได้ตรงนู้นเลยนะนี่ ตีได้ตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยใต้ต้นตะขบ ตีเฉียงเฉียงเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เรากำลังยืนเจอกับลิงที่เขาหนอนะครับผม ก็มาอยู่ตรงนี้ตัวนึง <laughs> เขาคือม่อนดับโดด เจ้าของลิงที่เขาหนอตอนนี้หลุดมาจากเขาหนอแล้วมาอยู่แถวศาลายา <laughs> กำลังนั่งกินอะไรไม่รู้อยู่ริมน้ำเอานะฮะสุดยอดมากๆม่อนดับโดดเจ้าของม่อนอะไรนะม่อนฉายาอะไรนะม่อนฟินอะไรนะ ม่อนฟินฟ็อก นี่เขาละม่อนฟินฟ็อก โอเค สุดยอดมากๆครับผม นี่กบยางแก้คันโอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะตัวเนี้ย แหมดูดิ ตัวนี้โอ้โหมันสุดยอดจริงนะ ตีไปทั้งหมดสี่ไม้นะฮะ โอเคนะฮะสุดยอดมากๆครับ ผมลงไปตั้งกล้องไม่ได้นะตรงนี้มันไม่มีที่ตั้งกล้องนะฮะผมก็เลยไม่ได้ตั้ง โอ้โหปลาดิ้นหลุดแล้วโอเคฝากไว้แค่นี้แหละเนาะ กบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับผม บ๊ายบายจุ๊บๆนี่ ด้วยลอกของนัทท็อปอีกแล้ว งานมาด้วยลอกของนัทท็อปลอกของเสียท็อปนะฮะ แม่ สุดยอดมากๆเลยตัวนี้ใหญ่มากตอนแรกนึกว่าชะโดแล้วเนี่ย กัดใต้น้ำด้วยโอเคฮะฝากไว้ด้วยนะฮะสุดยอดมากๆกบยางแก้คัน บ๊ายบายจุ๊บๆ